โอเคครับกราบแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ นี่จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยม เป็นงานตลับนะครับเลี่ยมทรงแปดเหลี่ยมนะ เป็นเหรียญแนวเครื่องรางนะเป็นเหรียญองค์ เหรียญหล่อหนาจานะจาไท้จื้อนะครับผม ลูกค้าก็นำตนำเหรียญมาให้ที่ร้านแล้วก็ประเมินคร่าวๆนะครับเคยมาหนึ่งครั้ง แล้วหลังจากนั้นก็แอดไลน์แล้วก็ คุยกันผ่านไลน์นะครับ ก็ส่งให้ลูกน้องเขาเอาพระมาให้ที่ร้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะแรกก็มาเหรียญแค่นี้นะประเมิน เขาส่งแบบที่เขาชอบมาแล้วผมก็ ดัดแปลงดัดดัดแปลงแบบนิดหน่อยให้เขาถูกใจเท่าที่เขาต้องการนะครับ แล้วก็ประเมินราคา อันนี้เป็นตลับ ล้อมเพชรนะฮะเพชรใช้ หนึ่งจุดห้า ตังนะล้อมเพชร ประมาณนี้นะ แล้วด้านแบบด้านข้างด้านหลังก็ตามที่เขาต้องการนะลายที่เขาชอบ ข้างๆก็เช่นกันด้านหน้าก็ประมาณนี้โดยปกติกรอบกรอบอย่างเงี้ยเขาก็จะ ทางร้านผมจะ ชุบสองสีนะน่าจะสีขาวของเพชรด้วยนะแต่คือเขาไปดูเขาชอบแบบแนวคลาสสิกที่แบบ ไม่เกี่ยวกับอ่าเขาเรียกไง มีโครงสร้างที่ ไม่มีหน้าขาวอะสมัยก่อนเทคโนโลยีตลับมันยังไม่มีการชุบหน้าขาวนะ จุดเด่นของเพชรมันก็จะหายไปนะมันก็จะเหมือนกับประมาณว่า เพชรเม็ดใหญ่ก็เห็นเม็ดใหญ่เพชรเม็ดเล็กก็เห็นเม็ดเล็กไปเลยแต่พอช่วงหลังมีการชุบหน้าขาวเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เห็นเป็นช่องสีขาวทั้งหมด อ่าเขาเรียกไงบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแต่ลูกค้าเขา ไปดูในแบบเขาชอบแบบที่มันเป็นขาวเป็นช่วงๆแบบนี้ มากกว่านะดูเป็นแบบคลาสสิกนะ แล้วก็บอกให้เหรียญให้อัตให้ให้อัดพลาสติกก่อนขึ้นตลับนะปกติถ้าเป็นเหรียญเนี่ยเราจะขึ้นเราจะอัดพลาสติกก็ได้ไม่อัดพลาสติกก็ได้นะแต่การอัดพลาสติกมาแล้วมาเลี่ยมมาทำเป็นตลับมันจะทำให้ขอบข้างมันหนาขึ้น แต่ถ้าเป็นตลับที่ไม่อัดพลาสติกมันจะใช้ทองน้อยกว่านี้หน่อยนะ ตลับอันนี้ลูกนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดหนึ่งเก้า กรัมนะ ถ้าไม่ ถ้าไม่อัดพลาสติกนะผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสิบต้นๆนะ ไม่ใช่สิบสองนะน่าจะสิบนิดๆนะโอเคพออัดพลาสติกมันก็จะบวมขึ้นมาแต่ข้อดีคือ ถ้าอัดพลาสติกมาก่อนนะถ้าทำเป็นตลับมันน้ำมันจะไม่เข้านะก็จะประมาณนี้ ห่วงก็จะเป็นแบบนี้นะผมไม่ยังไม่ใส่เข้าไปนะเพราะว่า ยังไม่ส่งมือยังไม่ได้ส่งถึงมือลูกค้าก็เลยยังไม่ได้พอเผื่อจะแกะให้ลูกค้าดูก่อน ที่เขาจะรับงานไปนะก็จะประมาณนี้นะทองของ ตลับอันนี้อยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่งเก้า กรัมเพชรใช้ หนึ่งจุดห้า ตังนะเพชรใช้ไซส์ หนึ่งจุดห้า ตังห้าสิบหก เม็ดนะ รวมทั้งหมด แปดสิบสอง สตางค์นะ ยังไม่ถึงหนึ่งกะรัตนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ข้างๆก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นลายกระหนกนะ แล้วก็แข้งสิงสลับปาดนะครับชัดเจนสำหรับองค์นี้นะฮะ ก็เหรียญนะฮะเหรียญเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะเนื้อกระไหลทองลาจาจาไท้จื้อนะครับผมลงยาแดงปีสามหก รุ่นแรกนะครับ เหรียญยังมีสภาพที่ใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับผมเสิร์ชใน Google นี่บางเหรียญก็ พอเหรียญมัน เขาเรียกไง บางเหรียญที่ผมเห็นสภาพก็ไม่ค่อยดีเท่านี้นะอันนี้สภาพใหม่กริบ ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ งานชุดนี้นะ คิว อาร์ Code สำหรับรายติด คิว อาร์ Code รายติดต่อผมจะขึ้นไว้ด้านซ้ายล่างนะสำหรับติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ ทักเข้ามาถามเรื่องงานรายละเอียดกันก่อนที่จะส่งพระมานะครับ ก็น่าจะเป็นช่องทางที่ตอบไวที่สุดนะไลน์ คิว อาร์ Code นะครับผมส่วนช่องทางอื่นๆก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม ส่วนภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวสำหรับเหรียญสำหรับตลับอันนี้ก็เชิญหลังคลิปนะครับหรือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งนะผมจะทำแยกสำหรับเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวนะครับก็ท่านท่านใดชอบดูแต่ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวก็เชิญอีกคลิปหนึ่งนะครับผมที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok นะครับผมสวัสดีครับ